สี่ จุลโพธจริยาว่าด้วยจริยาของจูฬโพธิปริพาชก ยี่สิบหก อีกเรื่องหนึ่ง ในการที่เราเป็นปริพาชกชื่อจุลโพธ มีศีลงาม เราเห็นภพโดยความเป็นของน่ากลัว จึงออกบวช ยี่สิบเจ็ด พระมณีมีผิวพรรณดั่งทองคำ ซึ่งเป็นภรรยาเก่าของเรา แม้นางมิได้อะไรในวัฏฏะ ออกบวชแล้ว ยี่สิบแปด เราทั้งสองไม่มีความอาลัย ตัดขาดพวกพ้อง ไม่ห่วงใยในตระกูลและหมู่ญาติ เที่ยวไปยังบ้านและนิคม มาถึงกรุงพาราณสี ยี่สิบเก้า เราทั้งสองอยู่ณที่นั้น มีปัญญารักษาตน ไม่คลุกคลีกัน กับสกุลกับคณะ เราทั้งสองอยู่ในพระราชอุทยานอันสงัดเงียบ ไม่พลุกพล่าน สามสิบ พระราชาเสด็จทอดพระเนตรพระราชอุทยาน ได้ทอดพระเนตรเห็นนางพรามณี จึงเสด็จเข้ามาหาเราและตรัสถามว่า นางพรามณีคนนี้เป็นอะไรกันกับท่าน เป็นภริยาของใคร สามสิบเอ็ด เมื่อพระราชาตรัสถามอย่างนี้ เราได้ทูลพระองค์ดังนี้ว่า นางพรามณีนี้มิใช่ภริยาของอาตมภาพ แต่เป็นผู้ประพฤติธรรมร่วมกัน มีศาสนาเดียวกัน สามสิบสอง พระราชาทรงกำหนัดนัก ในนางพรามณีนั้น จึงรับสั่งให้พวกราชบุรุษจับ ทรงบีบคั้นด้วยกำลัง สั่งให้นำเข้าไปภายในนคร สิบสาม เมื่อภรรยาเก่าของเราซึ่งเกิดร่วมกัน มีศาสนาเดียวกัน ถูกฉุดคร่าไป ความโกรธเกิดขึ้นแก่เรา สามสิบสี่ เราระลึกถึงศีลวัตรได้ พร้อมกับความโกรธที่เกิดขึ้น เราข่มความโกรธได้ ณ ที่นั้นเอง ไม่ให้มันเจริญขึ้นไปอีก สามสิบห้า ถ้าใครๆพึงเอาหอกอันคมกริบแทงนางพรามณีนั้น เราก็ไม่พึงทำลายศีลของเราเลย เพราะเหตุแห่งโพธิญาณเท่านั้น สามสิบหก นางพรามณีนั้นจะเป็นที่รังเกียจของเราก็หาไม่ และเราจะไม่มีกำลังก็หาไม่ได้ แต่เพราะพระสัพพัญญุตญาณเป็นที่รักของเรา เพราะฉะนั้นเราจึงตามรักษาศีลไว้ ฉะนี้แล จูฬโพธิจริยาที่สี่ จบ